แม่ถึงเยอะนะ พูดอะไรต้องระวังจนตัวลีบ โอ๊ย นี่ว่าริต้าเป็นตัวซวยใช่ไหมคะ อยู่ใกล้ริต้าน้ามาลีอาจโดนลูกหลง เห็นได้ชัดว่าน้าแค้นแทนใบเตย ที่ริต้าสามารถกำหัวใจปรเมศผู้ชายไม่ชัด ลูกหลงจ้ะ ชัดว่าน้าแค้นแทนใบเตย น้ามาลีอาจโดนลูกหลง เห็นได้ชัดว่าน้าแค้นแทนใบเตย ที่ริต้าสามารถกำหัวใจปรเมศไว้แต่เพียงผู้เดียว เอางี้เหอะ ไม่เจียมสังขาร ไม่ดูตัวเอง พอโดนผู้ชายทิ้งแล้วก็โทษโน่นโทษนี่แบบเนี้ย คืนร่วมทางคงทะเลาะกันตายเลย เพราะแนวคิดและมุมมองต่างกัน ดิวริต้าหารถเข้าจังหวัดเองค่ะ นั่งรถคันเดียวกัน ดิวริต้าถูกทำร้ายพิกลพิการจะกลับกรุงเทพไม่ได้ เลยต้องอยู่กับปรเมศที่นี่ไปจนวันตาย ไม่อยากให้เป็นงั้นเพราะริต้ายังหลงแสงสีกทมอยู่ <laughs> โอ๊ย ริต้าก็แค่ปล่อย เดี๋ยวพอคิดได้ว่าคนไหนคือเพชรแท้ เขาก็วิ่งกลับมาเองนั่นแหละค่ะ ผู้ชายคนนั้นคือปรเมศค่ะ ถึงจะเบลอหน้า แต่คือว่าเขาที่ส่งให้ดูน่ะ เพื่อจะบอกให้ใบเตยรู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหน โอ๊ย ไม่พูดดีกว่า พวกดีแต่คิดเข้าข้างตัวเอง